เบนซ์ เรซซิ่งเผยข่าวดีหลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง วันนี้เป็นผลออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล หลายคนเศร้าคอตกต่อไปและอีกหลายคนเฮลั่น ถูกมากถูกน้อยก็ยินดีด้วยมากๆ เช่นเดียวกับทางด้านเบนซ์ เรซซิ่ง ที่ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวแจ้งข่าวดี โดยหนุ่มเบนซ์โชว์ลอตเตอรี่ถูกเลขท้ายสองตัว หนึ่งสี่ เป็นจำนวน สองใบ สี่พัน บาท พร้อมแคปชั่นระบุ สองตัวสำเร็จละ งวดหน้าขอสักหกตัวนะ วันวันพันกว่าเรื่อง ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมาก